สวัสดีครับ ผมจากบริษัทอิโตคินเทคโนโลยีจำกัด วันนี้จะมารีวิว กล้องจุลทรรศน์ความละเอียดสูง High Definition Video Microscope ตัวเครื่องจะมาพร้อมกับหน้าจอ สิบเอ็ด นิ้ว ความละเอียดสูง มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ สอง ช่อง แล้วก็ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง ช่อง สามารถดูได้ทั้งมุมตรงและมุมข้าง โดยการปรับสไลด์และหมุนไปรอบๆนะครับ กำลังขยายอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง สี่จุดห้า สามารถปรับโฟกัสโดยการหมุนด้านหลังตรงนี้ ควบคุมการทำงานโดยการใช้เมาส์ มาดูเครื่องมือที่ซอฟต์แวร์ให้มากันครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องมือที่ทางตัวเครื่องให้มากันนะครับ ก็จะมีคาเมล่าสามารถปรับ auto หรือว่าลูกค้าจะปรับเองก็ได้นะครับ สามารถปรับสีปรับความคมชัด ซูมดิจิตอล ห้า เท่า แล้วก็สามารถพลิกได้ เปลี่ยนเป็นขาวดำก็ได้นะครับ แล้วก็เครื่องมือที่ใช้ในการวัดนะครับ นี่จะเป็นจุดนะครับ เพื่อ mark ตำแหน่ง เครื่องมือการวัดเส้นตรงนะครับ ก็จะได้ความยาวของเส้นมา วัดเส้นขนานครับ ก็จะได้ระยะระหว่างเส้นขนานจนถึงเส้นขนานครับ วัดมุมทะแยง ก็ได้ความยาวของเส้นทะแยงมาครับผมวัดความโค้งครับ ก็จะได้ทั้งองศาและระยะ วัดจากจุดกึ่งกลางออกไปครับ เป็นการวัดวงกลม ก็ได้ทั้ง radius diameter circle แล้วก็พื้นที่ภายในวงกลมทั้งหมดเลย นี่เป็นการวัดวงกลมจากสองข้างจากสองจุด ก็จะได้ค่าเหมือนการวัดวงกลมเมื่อกี้นี้ เช่นเดียวกัน นี่เป็นการวัดวงกลมเหมือนเดิมครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นการวัดวงกลมแบบสามจุด วัดจากกึ่งกลางของวงกลม ไปถึงเส้นครับ ก็จะได้ระยะ จากจุดกึ่งกลางไปจนถึงเส้นเพิ่มขึ้น นี่เป็นการ วัดริงครับ วัดแหวน ก็จะสามารถบอก ระยะบอก diameter บอก circle บอกพื้นที่วงกลมของทั้งสองวงเลย นี่เป็นการวัดวงกลม กับวงกลมครับ เป็นวงกลมต่อกันแบบนี้เราจะได้ระยะทั้งหมดเลย ได้ระยะห่าง จากจุดกึ่งกลางของวงกลมแรกไปถึงจุดกึ่งกลางของวงกลมที่สองด้วย เพิ่มขึ้นมา การวัดมุม ที่ติดกัน ก็จะได้องศา การวัดมุมที่ไม่ติดกันสองเส้น การวัดความขนานครับ จะได้ระยะห่างของเส้นขนาน เครื่องมือวัดพื้นที่สี่เหลี่ยม ได้ทั้งเส้น รอบพื้นที่แล้วก็พื้นที่ ทั้งหมดของสี่เหลี่ยมด้วย การวัด อุปกรณ์ที่มีมากกว่าสี่เหลี่ยมครับ เขาได้ทั้งพื้นที่ ข้างในแล้วก็ความยาวทั้งหมดของเส้นรอบวง แล้วจะมีฟังก์ชันเขียน ลูกค้าสามารถ remark ได้ หรือจะ remark เป็นข้อความก็ทำได้ครับ โดยการใช้ แท็กตรงนี้ ทางเรามีบริการ ส่งถึงที่พร้อม training การใช้งานให้ลูกค้า หากท่านใดมีข้อสงสัยหรือ สอบถามสินค้าสามารถติดต่อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท itokin สองพัน ดอท คอม หรือสอบถามมาได้ที่ ไลน์ แอท itokin สองพัน หรือสายด่วนโทร ศูนย์ แปด แปด เจ็ด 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 สอง เจ็ด เจ็ด ขอบคุณครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อบริษัทอิโตคินเทคโนโลยีนะครับ หรือสายด่วน ศูนย์ แปด แปด เจ็ด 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 สอง เจ็ด เจ็ด หรือสามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกับเราได้เลยนะครับ